ก็ยังคงมีอยู่นะฮะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับในย่านปทุมธานี เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องมาดอายุ 17 ปีครับ น้องมาดเนี่ยมีปัญหากับสถาบันคู่อริ คือไม่รู้ว่ามีปัญหาเนี่ยมีปัญหาจริงหรือเปล่านะฮะหรือว่าแค่ผ่านมาเจอว่าเป็นอีกสถาบันหนึ่งที่เคยตีกันมา อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ 20 คนครับน้องมาด1คนอายุ 17 ปีนะครับ โดนคู่อริอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับเอามีดเนี่ยไล่ฟัน ฟันเนี่ย เป็นแผลในตามร่างกายนะครับหลายส่วนด้วยกัน แล้วก็ฉีกขาดเลือดเนี่ยไหลท่วมตัวเต็มไปหมด แล้วเสียชีวิต แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ สิ่งที่ช็อกขึ้นมาคือว่าคู่อริทั้งหมด 20 คนนะครับ ถูกน้องมาดเข้าฝันฮะ เข้าฝันนี่คือเข้าฝันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าจะมาเอาชีวิต คนที่ไปทำเขาเนี่ยนะฮะ ทุกคน 20 คนตอนนี้เนี่ยนะครับ เกิดอาการเหมือนกับ เรียกว่าประสาทเลยเนี่ยนะฮะติดต่อมาที่คุณแม่ของน้องมาดครับ แล้วบอกว่า